อาร์มศุภชัยใจเด็ดยิงไกลสุดคมและชิปอย่างสุดสวยให้ buriramunited ในเกมที่บุกไปแพ้ทรูแบงคอก3-4 นะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยท็อปชอบบอลอยากจะมาชวนแฟนบอลไทยพูดคุยถึงฟอร์มการเล่นของอาร์มศุภชัยใจเด็ดนะครับเพราะว่ามีเสียงในโลกโซเชียลเนี่ยเป็นเสียงแตกนะบอกว่าเฮ้ยทำไมอาร์มเนี่ยไม่ยิงประตูหรือว่าไม่มีฟอร์มการเล่นแบบนี้กับทีมชาติไทยในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าโอเคแหละตอนนี้เนี่ยอาร์มเนี่ยเป็นดาวซัลโวของไทยลีกนะครับยิงทั้งหมด 16 ประตูเป็นดาวซัลโวคนไทยเดี่ยวๆเลยแล้วก็มีลุ้นเป็นดาวซัลโวที่เป็นคนไทยในรอบ 10 ปีของไทยลีกนะครับก็ต้องมาลุ้นกันในระหว่างจบฤดูกาลว่าอาร์มเนี่ยจะเป็นดาวซัลโวหรือเปล่านะครับแต่ก็ท็อปแอบเอาใจเชียร์อาร์มนะครับให้เป็นดาวซัลโวคนไทยในรอบ 10 ปีนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยอย่างที่บอกครับว่าเราจะมาชวนคุยว่าเฮ้ยทำไมอาร์มมีฟอร์มการเล่นที่บุรีรัมย์กับทีมชาติต่างกันก็ต้องบอกว่าในความเป็นจริงนะครับในการเล่นของสโมสรเนี่ยก็อย่างที่บอกเขามีการฝึกซ้อมร่วมกันมีการที่ฝึกนานกว่าทีมชาตินะครับทีมชาติเนี่ยเก็บตัว 3-4 วันอะไรเงี้ยการจะฝึกแท็กติกหรือวิธีการเล่นเนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วครับเรื่องความมั่นใจเรื่องความเคยชินด้วยอย่างสโมสรเนี่ยเห็นได้ชัดเลยแอดท็อปเข้าไปดูในสนามเห็นได้ชัดว่าใน โค้ชของอิชิอิเนี่ยเขาจะมีแท็กติกที่มีกองหน้าต่างชาติอย่างรอสนาดุมบุยาก็ดีโจนาธานโบริงกิก็ดีที่คอยจะดึงตัวประกบให้กับอาร์มได้มีเวลาในการจะยิงประตูหรือทำประตูนั่นเองนะครับก็อย่างลูกแรกเนี่ยก็เห็นชัดเลยว่ารอสนาดุมบุยาก็ดึงตัวประกบกองหลังไปแล้วก็มีจังหวะให้อาร์มเนี่ยได้ยิงประตูนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแท็กติกที่เขาใช้อาร์มเป็นกองหน้าตัวต่ำของบุรีรัมย์นะไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าเขาก็จะมีพื้นที่มีเวลาในการคิดแล้วก็ทำประตูมากกว่าทีมชาติอย่างแน่นอนเลยครับแล้วก็เรื่องที่2เรื่องของความอย่างที่บอกเรื่องการเคยชินเรื่องการฝึกซ้อมอยู่ร่วมกันมองตาและรู้ใจเนี่ยสโมสรเนี่ยมีมากกว่าทีมชาติแน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องความมั่นใจพอเล่นกับคนที่รู้ใจเล่นกับคนเก่งๆเนี่ยอาร์มเชื่อว่าเขาเนี่ยจะมีเซนส์ที่ทันกันแล้วก็จะรู้ว่าควรจะเล่นแบบไหนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาสามารถทำฟอร์มได้ดีในกับสโมสรแล้วก็ยิงเป็นกอบเป็นกำคงปฏิเสธไม่ได้ว่าอาร์มก็เป็นนักเตะที่เก่งนะเขาเป็นคนที่เก่งนะครับถึงยิงได้แบบนี้แต่ในทีมชาติโอเคเรามาพูดในมุมทีมชาติบ้างในเรื่องของการแท็กติกการที่โค้ชเนี่ยจะใช้อาร์มแบบไหนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องปรับใช้ต้องเรียนรู้ไม่ใช่ทั้งทีมนะครับที่จะปรับให้เข้ากับอาร์มอาร์มก็ต้องปรับเข้ากับทีมด้วยแต่ถ้าว่ามันอาจจะไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดังกับสโมสรอันนี้ก็ต้องแฟนบอลก็ต้องยอมรับความจริงว่าบางทีเนี่ยคนเราเนี่ยเล่นสโมสรดีแต่เล่นทีมชาติอาจจะไม่ดีมันมีเห็นถมไปนะครับเพราะว่าเรื่องของร่างกายเรื่องเทคนิคสภาพจิตใจมันส่งผลบทครับกับทีมชาติในสภาวะที่มันแตกต่างกันในระดับสโมสรกับทีมชาติมันแตกต่างกันอันนี้เราต้องยอมรับความจริงซึ่งอาร์มตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นคืออาจจะเป็นเรื่องของความมั่นใจเรื่องของ vision ต่างๆที่กับทีมชาติเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ดีพอแต่ว่าเชื่อว่าฝึกได้เชื่อว่าพัฒนาได้นะครับว่าอาร์มอาจจะพัฒนาต่อไปเป็นกองหน้าต่อไปซึ่งอย่างที่บอกแหละว่าในสโมสรเขาเล่นกองหน้าตัวต่ำแต่ในทีมชาติเขาไปเล่นหน้าเป้าเนี่ยบทบาทมันก็ต่างกันซึ่งอาร์มเป็นคนที่ ไม่ได้เป็นคนที่พักบอลแบบพี่มุ้ยได้ที่แบบเก่งแบบนั้นเหลี่ยมบอลอาจจะยังไม่เท่านะครับเขาจะเป็นกองหน้าที่ถ้าอยู่ตัวต่ำๆเนี่ยเขามีโอกาสมีเวลาเนี่ยเขาสามารถทำได้ดีจังหวะพาบอลไปมีจังหวะเวลาให้เขาคิดให้เขาเลี้ยงให้เขายิงเนี่ยอันนี้อาร์มทำได้ดีแต่ให้เป็นเป้าจริงๆแบบทีมชาติเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ตัวตนของอาร์มนะครับทำให้ผลงานอาจจะไม่ดีรวมถึงจังหวะในเกมด้วยบางทีเรื่องของทีมชาติเจอคู่ต่อสู้ที่มีความแข็งแกร่งกว่าไทยลีกเนี่ยการคิดแป๊บเดียวเนี่ยมันมีผลนะครับก็คือเราต้องคิดเร็วทำเร็วอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่มันกดดันน้องๆกดดันอาร์มด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่ามันเป็นความแตกต่างที่เกิดขึ้นละกันแต่เชื่อมั่นนะครับว่าเขาก็สามารถพัฒนาได้กลับมามีความมั่นใจให้ทีมชาติได้อาจจะให้เวลาหน่อยอีก 1-2 ปีเชื่อว่าเขาจะมาเป็นกำลังสำคัญแล้วก็เข้ากับแท็กติกในทีมชาติอย่างแน่นอนนะครับเพราะสโมสรเขาพิสูจน์แล้วครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ดีที่สุดในไทยลีกก็คือขึ้นนำดาวซัลโวที่16ประตูก็ต้องดีที่สุดแล้วนะครับก็นั่นแหละครับผมถึงฟอร์มยังไงในทีมชาติเป็นยังไงเราก็ต้องเชียร์ต่อไปเชื่อว่าเขาอย่างที่บอกพัฒนาได้แล้วก็จะกลับมาเป็นกำลังสำคัญให้ทีมชาติอย่างแน่นอนก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับคลิปนี้มาชวนพูดคุยกันประมาณนี้เรื่องของเจ้าอาร์มศุภชัย ใจเด็ดก็อย่างที่บอกว่าใครคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับก็บุรีรัมย์ตอนนี้ก็เป็นแชมป์ที่ไม่ไร้พ่ายแล้วนะครับเพราะแพ้นัดแรกแล้วกับแบงค็อกยูไนเต็ดก็เชื่อว่าบุรีรัมย์ก็ยังไงก็มีโอกาสจะคว้าแชมป์ในครั้งนี้สูงอย่างแน่นอนนะครับก็ตามเชียร์กันต่อไปในศึกไทยลีกนะครับก็ยังไง แฟนๆทีมไหนก็เชียร์อย่างผมก็เป็นคนลำปางนะครับก็มีเสื้อลำปางเพิ่งไปสอยมาก็ใส่มาโชว์ซะหน่อยนะครับก็ลำปางก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้เสมอก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวไว้มีโอกาสไปเข้าไปเชียร์ในสนามเป็นกองเชียร์พลัดถิ่นแล้วกันนะฮะก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ท็อปชอบบอลในช่อง Top Football Thailand ด้วยนะครับผม